วิธีทำภาพนิ่งให้เคลื่อนไหว สาม มิติทำได้ง่ายไปดูวิธีการเลยค่ะ เทคนิคดีๆ ยังมีอีกเยอะในหนังสือ CapCut Power เรียนได้ผ่านหนังสือพร้อมคลิปวิดีโอประกอบ ถ้าเรียนหน้าช่องแล้วชอบ ในหนังสือยิ่งกว่านี้อีกค่ะ ใครอยากเรียนแจ้งแม่วันมาได้เลย ให้เราเข้าไปที่แอป capcut แล้วกดบวกเพื่อเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะ ให้เรานำเข้ารูปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปแบบนี้นะ สามารถทักแม่วันได้เลยค่ะ มีอยู่ใน AI หมื่นรูปของแม่วันมีรูปเยอะมากๆ ตอนนี้หลายพันรูปเกือบหนึ่งหมื่นรูปแล้วนะคะอ่ะเอารูปหนังสือมาก่อนหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เอารูปเรามาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดคำว่าเพิ่มค่ะ รูปมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวรูปหนังสือก่อนนะคะ คลิปนี้จะทำเป็นคลิปภาพนิ่งให้เป็น สาม มิตินะคะ สวยมากๆเลยค่ะอ่ะ คลิกที่รูปหนังสือนะ แล้วให้ทุกคนค่ะมองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่า Mask ค่ะ คลิกสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วคลิกคำว่ากลับกันนะคะ ให้เราทำการเอ่อเจาะรูนะคะ แบบนี้เหมือนของแม่วันเลยนะ ให้เป็นสีดำแบบนี้เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ โอเค หลังจากนั้นให้เรานะคะ คลิกที่ มองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ ไปหัวข้อที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ คลิกที่ตัวรูปของเรานะคะ แล้วทำการนะคะย่อรูปลงมาให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะนะหลังจากนั้นให้เรามองไปที่บาร์ด้านล่างค่ะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่าคัดลอกค่ะ แล้วก็คัดลอกเราจะมีทั้งหมด สาม ก้อนแบบนี้นะอ่ะคลิกก้อนแรกก่อนค่ะ แล้วไปหัวข้อที่ชื่อว่าสไตล์ค่ะ ให้เราไปเลือกสไตล์อันแรกนะคะ เป็น Zoom สาม ดี Pro ตัวนี้ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คลิกอันที่ สอง ค่ะ แล้วไปคำสั่งสไตล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเลือกตัวอัลบั้ม Pop Up ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ คลิกอันที่ สาม ค่ะ แล้วไปสไตล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เราเลือกตัว Zoom สาม ดี ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ มาดูเสน่ห์กันนะคะ คราวนี้ให้เราคลิกตัวที่เป็นเอ่อ transition ตรงนี้นะคะ แล้วให้เราไปเลือกหมวดหมู่ที่ชื่อว่าสไลด์นะคะ ให้เราไปเลือกตัวที่เป็นสลับตัวนี้นะคะ ลากไปให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วคลิกคำว่าปรับใช้กับทั้งหมดค่ะ ก็จะกลายเป็นภาพนิ่ง สาม มิติขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ อ่ะเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ตัวรูปหนังสือค่ะ อ่าต้องเลือกรูปให้มัน matching กับตัวที่เป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะ มันจะกลายเป็นภาพ สาม มิติสวยๆ ที่อยู่ในหนังสือแบบนี้เลยแม่วันถึงบอกว่าเอ่อตัวห้อง AI หมื่นรูปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะอ่ะดูตัวอย่างตามแม่แบบของแม่วันได้เลยค่ะ